ขายก้อยคอยอ้าย อยู่เพิงนัดใจข้างปั๊มน้ำมัน โชเฟอร์แท็กซี่คนนั้น วันนี้ทั้งวันบ่เห็นอ้ายมา อ้ายเคยมาสั่ง พวงนมย่างลวกคันแทนา ก้อยขมๆให้อ้ายแน่ล่ะ ขมตายมา บ่เอาเรื่องกัน สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงกินเด้อพี่น้อง <laughs> ฟ้าวพี่น้อง ฟ้าว มักเฮ็ดหยังเฮ็ดพี่น้อง มักกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดกินพี่น้อง อย่าว่ากัน คันว่ากันบ่สำบายใจ เมนูนำเสนอมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก้อยขมๆเด้อพี่น้อง มาเอาแต่เช้าเลย กินอยู่ในครัวนี่นะ <laughs> ลูกว่าวิวอยู่ในครัวนั่นได้ วิดีโออยู่ในครัวนั่น จั่งได้วิวหลายเพิ่นเขาว่า <laughs> กับช่วงเก็บครัวเขาว่า <laughs> ช่วงเก็บครัวได้วิวหลายว่าซั่นเขาว่า เอาในครัวจั่งนั้น เปลี่ยนบรรยากาศเด้อพี่น้อง เปลี่ยนสถานที่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาบ่ซ้ำซากเด้อพี่น้อง ก้อยพี่น้อง โรยหน้าด้วยพริกขี้หนูสวนนะพี่น้องเด้อ พริกขี้หนูสวนสิปลูกเองนะพี่น้อง เอามาแช่แข็งไว้ ได้ถุงบักใหญ่หนึ่งนะ ตัดแล้วก็มาแช่แข็งนะคะ ไว้กินหน้าหนาวนะพี่น้องเด้อ ซัมเมอร์ก็ปลูกใหม่พี่น้อง หน้าร้อนก็ปลูกใหม่ ยกผักไว้นะพี่น้องเด้อ แล่นกินคือเก่าดอกพี่น้อง ฟ้าวคือเก่ามื้อเฮ็ดงาน ผักกับก็สิแม่น เอาฝรั่งนะพี่น้อง นั่นกับถั่ว คือกันกับหมากถั่ว สิเว้าไวไปใส่ <laughs> ผักชีหอม ก็สิมีเว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง ขอโทษขออภัย ท่านผู้ชมบอกว่าเอาที่สบายใจ ก้อยแดงๆ แดงๆ นะพี่น้องเนาะ บ่มีเครื่องในมันเนาะ ลืมซื้อผักขี้ริ้วมานำ ปุ๊บ ทุกครั้งที่กินก้อยด้วยเนาะ ทุกครั้งที่กินก้อยไม่รู้เป็นไรนะคะ <laughs> เอ้า เอาไปขออีพอกัน <laughs> พอเราอยากกินน้ำเนาะ ทุกครั้งที่กินก้อย ก้อยสิหลุดปาก คำเขาสิหลุดปาก โอ้ย ไอ้พ่ออยากนำ ของมักเนาะ ขมๆ ใส่บีขมๆ นะคะ เฮ็ดหลายพี่น้อง กะละมัง คนสวยเอาไปห่อข้าว ห่อข้าวคนสวยก่อน น้องแป้งบ่เอา มีแนวกินแล้ว ผัดอิหยังก่อน ผัดพาสต้าพี่น้อง ใส่ไข่ แม่เคยกินบ่ บ่ <laughs> เดี๋ยวโซ่กำดักก่อน เฮ็ดได้พี่น้อง แซ่บๆ เพราะว่าน่าเสียบ่รู้ก็สิแนวกินแซ่บ เพราะว่าน่าเสียบ่รู้ก็สิแนวกินแซ่บเลย นี่ล่ะ อาหารกลางวันเก่าก็เฮ็ดแล้วมื้อคืน เฮ็ดเอง เอิ้นแม่หอม ก็ได้ไปซิมเหมือนกัน อุ้ย แซ่บตัวละ เฮ็ดจั่งใด๋เฮ็ดเป็น <laughs> ดูเถิง ตักมาให้แม่ซิมคำหนึ่ง เอ้า ก็ตักกูหน่อย <laughs> แม่หิวข้าวอะเมื่อคืน แซ่บเนาะ ขมอำลำเนาะ ราคาเนื้อพี่น้อง 300 พี่น้อง หมดแล้ว 10 เหรียญเนาะ แพงอยู่เด้เนื้อเนาะ เนื้ออเมริกาแพงอยู่พี่น้อง 300 บาท เขาเอาเครื่องในมันไปใส่บ่ เดี๋ยวจะเอาถิ่มนี่เนาะ พวกตลาดฝรั่งอะ พวกไส้อ่อนไส้หยัง <laughs> 30 กีบมั้ง เครื่องในก็เอาถิ่มไปแล้ว แต่ว่าก็เป็นร้านของเอเชียนี่เก็บหมดเนี่ย ไส้อ่อน ไส้ตัน ปอดพุงอิหยังมีมาแล้ว ตับ แต่ว่าร้านของฝรั่งบ่มี มันเหม็นก็เอาถิ่มเนาะ เอเชียซั่น กินฮอดขี้เพี้ย <laughs> บ่แล้วหมู่เฮาก็เป็นตาหน่ายอยู่เด้เนาะ <laughs> <laughs> เรียกว่า What the heck <laughs> อันนี้เฮากิน What the heck เขาพากันกินอีหยัง กินฮอดไส้ฮอดตับ <laughs> ฝรั่งเขาเจ้ากินปลา เขาเจ้าบ่เห็นโตปลา บ่เห็นหัวปลา เขาเจ้าเห็นตาปลา โอ้ my god <laughs> เห็นเฮากินหัวปลา โอ้ my god เลย <laughs> เขาเจ้ากินตั้งแต่แล่เอาแต่เนื้อมัน <laughs> ก้างเกิ่งก็บ่มี มาเห็นตาปลากับหัวปลาอ้าอยู่ ปากอ้าจะปัง โอ้ my god <laughs> ภาษาหยังซั่น บุตูแฮงจูบฮอดหัวมันเนาะ หัวปลาคอมันแซ่บว่า จูบจุบมา กินสมองมัน <laughs> เป็นไห้เนาะบ้านเฮาเนาะ <laughs> เว้าแล้วก็ได้ ป้อมผักก่อน แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บอยู่ ก้อยงัวก้อยคั่วข้าวใหม่ๆ มันจั่งแซ่บ ก็คือบักถั่ว ว่าสิบ่เฮ็ดก็อยากเฮ็ดเนาะ วิดีโอก็ได้ <laughs> เรากินแซ่บ <laughs> เฮากินแซ่บก็อย่าอวดแน่น้อย กะหล่ำก็หวานบ่ ยำเสียงดังอ่ะ <laughs> ให้ท่านผู้ชมอยาก หากิน กินไปแซ่บ ก็เลยอยากนำนะ มันเป็นตาแซ่บเนาะ แซ่บอีหลี ผู้ใดกินฝีมือข้อยนะ สุดๆ ทำกับข้าว อุ้ย อีกแล้ว เอาละ ก็พอว่าคำเดียว กินแนวอื่นบ่ตกอะ <laughs> เฉพาะแต่ก้อยมัน มันก็แนวนั้น ถ้าลวกหวานกว่านี้ เอาก็บ่คั่วอร่อย เข้าไปคั่วเอา ร้านมะลิ เอาไปสู่หมู่อยู่หม่องเฮ็ดงานกินนำ น้ำมันก็แพง ลูกก็เฮ็ดงานไกล แต่จะค่าน้ำมันมาส่ง พอแล้ว แล้ว โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย ปุ้นๆ